สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเครื่องทำน้ำแข็งนะครับ ตอนนี้ซื้อมาได้สักพักแล้วนะครับ ก็ทำได้ประมาณชั่วโมงนึงแล้ว มาดูซิว่าทำน้ำแข็งได้เท่าไหร่ ชวบ เนี่ยครับประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ มาดูน้ำแข็งเขานะครับ นี่น้ำแข็งเขาประมาณนี้นะครับ วิธีการก็เติมน้ำไปด้านล่างนะครับ เนี่ยน้ำด้านล่าง เติมมาถึงมันจะมีปุ่มบอกนะครับว่าเติมมาสุดเท่าไหร่ แค่นั้น แล้วก็เปิดเครื่องด้านบน
กูไม่มีอันติเพื่อนใจเย็นดิ
นี่ครับ กดปุ่มนี้เปิดเครื่อง แต่เมนูเป็นภาษาจีนนะครับ ต้องใช้ Google แปลเป็นภาษาไทยแล้วแปะเอาไว้ นี่คือเปิด ตรงนี้คือปุ่มเลือกว่าน้ำแข็งจะเอาก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะครับ นี่ผมเลือกเป็นก้อนใหญ่ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นก้อนเล็กก็กดตรงนี้ครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นก้อนเล็ก แต่มันก็ไม่ต่างมากนะครับ นี่ผมเลือกเป็นก้อนใหญ่ มันก็ มันก็เหมือน
เออมังกร
ก้อนเล็กที่ทำมาเลย ไม่ต่างกันมาก ก็ทำได้ไม่ค่อยเร็วนะครับ นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ทำได้ประมาณนี้ เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็แก้ขัดได้ดี ดีกว่าไปซื้อนะครับ สะอาดกว่าเราทำเอง ใช้น้ำกรองของเราทำเอง ก็ประมาณนี้นะครับผม ดูไว้เผื่อเพื่อนๆ สนใจก็ลองไปหาซื้อในเว็บออนไลน์ครับ เยอะแยะ ตอนนี้ นี่ครับ ตักขึ้นมาชั่วโมงหนึ่งได้ประมาณนี้นะครับ นี่เครื่องก็กำลังทำอยู่นี่ผมตักออกมาหมดแล้ว เครื่องก็กำลังทำอยู่ด้านในก็จะเป็นที่ทำน้ำแข็งอยู่ด้านในนะครับ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยครับ กว่าจะผลิตน้ำแข็งออกมาได้ นี่ครับน้ำแข็ง เสร็จแล้วนะครับ น้ำแข็งดูนะครับ นี่ผมเลือกเป็นไซส์ก้อนเล็กนะครับผม เสร็จแล้วมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ด้านในมันจะเป็นเหล็กเห็นไหมครับทำน้ำแข็งอยู่กี่ตัวเนี่ย สอง สี่ หก แปด สิบ ไม่สิบสิ เก้า ทำสี่ได้เก้าก้อนนะครับ ประมาณห้านาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก้อนครับ ห้านาที ห้า เก้า ก้อน ประมาณนี้ครับ ก็ดูไว้พิจารณานะครับ เผื่ออยากได้น้ำแข็งทานเองที่บ้าน มีเครื่องทำเองอะประมาณนี้นะครับ